Lights dim, but your gaze is all I see. I'm daring you.
ต้นช่วงนี้นะคะไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะกับหนุ่มเกรทวรินทร์นะคะที่แท็กทีมนะคะชวนเพื่อนๆทั้งคุณเป๊กเปรมนัสค่ะอเล็กธีรเดชแล้วก็น้อง Bow Maylada นะคะไปมอบเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะจำนวน 30 เครื่องให้กับมูลนิธิกระจกเงานะคะเพื่อส่งต่อ
เป็นกำลังใจให้ไอ้เต้าตัวเล็กนะ ขอบคุณครับ